กลับมากันอีกครั้งนะครับวันนี้เรื่องเกี่ยวกับจะจบแล้วปัญหาการขนส่งนะครับ เป็นเรื่องที่ ออกข้อสอบอีกข้อหนึ่งข้อนี้ถือว่าเป็นข้อยากนะครับว่าทำ2 step ขั้นแรกก็คือหาคำตอบเบื้องต้นและอันที่2หาคำตอบที่ดีที่สุด โจทย์จะบอกว่าให้ใช้วิธีอะไรก็ได้นะครับ ให้หาคำตอบที่ดีที่สุดของผมก็คุณทำวิธีไหนก็ได้นะครับ แต่วันนี้จะยกตัวอย่าง stepping stone ซึ่งเป็นที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับคำตอบเบื้องต้นต้องหากันมาก่อนนะครับ ก็จะมี 3 วิธีตะวันตกเฉียงเหนือค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็แวมหรือว่าโวเกลนะครับ แล้วก็พอทำตารางแรกได้เสร็จเอาตารางที่ 2 มาทำให้มันดีที่สุดต่อนะครับ อาจจะขยับอีกนิดนึงหรือไม่ขยับเลยก็ได้นะครับ วิธีอันแรกก็ stepping stone นะครับ ก็ที่วนบวกลบบวกลบนะ อันที่2โมดีก็เป็น ij นะครับ ก็จะยกตัวอย่างอันแรกแค่อันเดียวนะ ถัดมานะครับ เราก็มาดูกันตัวอย่างโจทย์นะครับ โจทย์ก็ง่ายๆ มีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งนะครับ โรงงาน A นะครับ บริษัท A มีโรงงานผลิต 2 โรง มี A กับ B แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเขามีอยู่ 5 ตัวกขคงจความต้องการ 400 300 แล้วก็ 200 แล้วก็ 300แล้วก็มีค่าปัญหาการขนส่งมีให้อยู่เท่านี้ ปัญหาการขนส่งมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับ แต่เวลาเราเรียนเราจะเป็นตารางมาให้ เราก็แปลงจากตัวนี้ให้เป็นตารางง่ายๆก่อนนะครับ โดยที่มุมขวาบนเล็กๆ ก็จะเป็นค่าขนส่ง ค่าขนส่งเอามาจากไหนนะครับ ค่าขนส่งก็มาจากตรงข้างล่างนี้ เอาขึ้นไปกรอก 13 5 พวกนี้ขึ้นไปกรอกนะครับ แล้วกำลังการผลิตก็มาอยู่ตรงแนวนอน อันนี้ก็จะขึ้นมาอยู่แนวตั้งนะครับ อันนี้ A B C ก็1,000กับ500 เราทำอันนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาสร้างตารางให้ได้ สร้างตารางเสร็จอันดับแรกที่ดูเลยนะ อันดับที่1นะครับจำไว้เลย แนวตั้งกับแนวนอนผลรวมนะครับ ความต้องการกับ demand กับ supply พวกเนี้ย โรงงานผลิตกับความต้องการเท่ากันไหม อันนี้รวมกันได้ 1,500 แนวตั้งก็ 1,500 แนวนอน 1,500 เรียบร้อยยิ้ม เป็นไงครับ 1,500 ทีนี้นะครับ เราจะมาวิธีอันนี้เอาอย่างง่ายแล้วกันนะครับ เป็นวิธีแวมหรือโวเกล โวเกลเนี่ยเขาคือหาผลต่างของแถวกระหลักนะครับ โดยที่ผลต่างของค่าที่น้อยที่สุด 2 ตัวมาลบกันนะครับ ดูเป็นสัญลักษณ์เป็นสีนะ ที่ 1 สีแดงแล้วกันนะครับ อันนี้แนวนอน ตามที่ 2 ตัวลบกันได้1นะครับ คือ 5 กับ 4 อันนี้ตามที่ 2 ตัวก็ 5 กับ 4 5 กับ 4 ลบกันได้1นะครับ แถวนี้จะเป็นสีแดงจะเป็นของคนที่1แล้วกันนะ ก็ 13 ลบ 6 เหลือ 7 6 ลบ 5 เหลือ 1 9 ลบ 8 เหลือ 1 นะครับ แล้วก็ 6 ลบ 4 เหลือ 2 แล้วก็ 5 ลบ 4 เหลือ 1 วิธีการดับแรกดูก่อน ผลต่าง penalty ตัวนี้อันไหนเยอะที่สุด เอาตัวนั้นจับไปเลย มาเล็งที่ตัว 7 7 ปุ๊บ พอเป็น 7 เสร็จ เราก็ดูว่า ในตารางนี้เขาส่งไหนน้อย น้อยใส่ก่อนเลย 6 ปรากฏว่า 6 น้อยกว่า 13 เอา 6 6 แล้วก็มาดูว่า 400 กับ 500 จะเอาเท่าไหร่ เอาใส่400 ถูกไหม แนวตั้งตัดทิ้งเลย เหลือแนวนอน แนวนอนมีอยู่ 500 ลบไป 400 ให้ไปแล้ว 400 เหลือ 100 เดียว ทันไหม น่าจะง่ายละ ทีนี้ก็มาทำใหม่ แนวนอนกับแนวตั้งเหมือนกันไหม แนวนอนก็ผลต่างเหมือนเดิมนะ แนวนอนอันนี้ก็เหมือนเดิม แนวตั้งก็เหมือนเดิม อันที่2อ่ะเรามาดูนะครับ ดูเส้นสีน้ำเงินละกัน5ลบ4เหลือ1อันนี้เหลือ1เหลือ6ลบ5เหลือ1อันนี้เหลือ1อันนี้เหลือ2อันนี้เหลือ4โอ้ยผิดดิ5ลบ4นะตรงนี้5ลบ4เหลือ1 5ลบ4เหลือ1นะ ก็แก้ๆกันไปนะครับเขียนรีบเขียนมึนๆนะครับจะหลับแล้ว ทีนี้นะครับถัดมาอันนี้เป็น1นะ5ลบ4เหลือ1โอเคเป็น4ได้ไงวะเนี่ย อันนี้เพราะนั้นอันนี้ ดูนะ2นะครับ2ตัวนี้ มากที่สุดละนะครับแล้วก็มาดูอันนี้เป็น1นะอย่าลืมนะอันนี้เป็น2ดู6กับ4นะครับอันไหนน้อยกว่ากันก็ปรากฏว่า4น้อยกว่าถูกไหม4แล้วก็ดูระหว่าง300กับ100อันไหนน้อยกว่ากันก็100เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปที่100นะครับแนวนอนตัดทิ้งได้เลย ปั๊บก็ให้นะครับ พอตัดทิ้งเสร็จปุ๊บมาดูแนว นอนที่เหลือ5ค่าขนส่ง5 8 6 4อันไหนน้อยที่สุดครับ เพราะว่าไม่ต้องมาหาอะไรแล้วเพราะเหลือแค่4ล็อกนี้แหละนะก็4ตัวนี้น้อยสุดใส่เท่าไหร่เขาระหว่าง300กับ 1,100เราก็ใส่ทั้งหมด300จาก 1,100 ก็เหลือ700แนวตั้งตัดหายปุ๊บหายไป5กับ6 5กับ6 8อันไหนน้อยสุด5 5เหลืออยู่เท่าไหร่300กับ700ใส่เท่าไหร่ครับ ใส่300ก็ใส่300อันนี้ไม่ต้องงงนะว่าทำไมเหลือ200นะครับเพราะใส่มาตรงนี้100แล้วตรงนี้ก็ต้องเหลือ200นะเดี๋ยวเพื่อโอ้ยบางทีงงเอ๊ะไม่เหลือ200อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มาดู5พอ5ปั๊บดู700กับ300แล้วใส่300ตรงนี้จะเหลือ400นั่นแน่ ง่ายเลยเหลือ400ทีนี้ก็มาดู8กับ6เอาอะไรดีครับ เอา6เพราะน้อยกว่า6ตรงนี้ก็เหลือระหว่าง200กับ400ใส่เท่าไหร่ใส่200พอใส่200นะครับ ปุ๊บตรงนี้ก็จะเหลือ200 200ก็ใส่ตรงนี้พอดีแสดงว่าไม่ต้องใส่อะไรไม่ต้องมีดัมมี่นะเพราะว่ามัน 1,500 เท่ากันก็จบที่ตรงนี้ก็จะเป็นตารางเบื้องต้น เป็นไงครับคลิปนี้ตั้งใจดูกลัวจะมีผีหลอกอีก <laughs> ใจเย็นมียอดต้องติดตามดูเฮ้เฮ้ พอเสร็จแล้ว ได้ทุกตารางได้ทุกล็อกแล้วก็มาเขียนตารางใหม่นี่200ที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ เรียบร้อยแล้วก็จะมี1 2 3 4 5 6ตาราง6ช่อง7ช่องก็ได้ตารางใหม่มา ตารางสวยงามอยู่1ตารางนะครับ ตารางสวยงามมา1ตารางปุ๊บ พอได้ตารางเสร็จปุ๊บวิธีการเมื่อกี้เป็น D เป็นคำตอบเบื้องต้นแล้วนะครับวิธีคำตอบเบื้องต้นก็คือหาต้นทุนนะต้นทุนคำตอบเบื้องต้นก็เขียนไปนะครับ เอาที่มันมีค่าขนส่งคูณกับจำนวนที่ขนส่งคูณกันเข้าไปนะครับอันดับแรกก็6คูณ400บวกด้วย5คูณ300บวกด้วย800คูณ200บวกด้วย6คูณ200บวกด้วย4คูณ300แล้วก็บวกด้วย4คูณ100เป็นคำตอบเบื้องต้นที่ค่าขนส่งเบื้องต้นก็จะแพงหน่อยนะครับวิธีการมันจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดหรือไม่ก็คือถ้ามันถูกที่สุดแล้วและทำแล้วมันตรงนี้นะครับที่เราทำแล้วมันไม่ติดลบก็จบเลยวิธีการอันดับแรก เช็คช่องที่ว่างนะครับโดยช่องที่ว่างจะต้องวิ่งผ่านช่องที่ไม่ว่างก็คือช่องที่มีตัว allocate ตัวนี้ก็คือที่มันติดไปปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับดูเป็นสีลูกศรได้เลยนะครับวิธีการของผมจะให้ง่ายนะครับผมจะทำเป็น ล็อกที่1ล็อกนี้ละกันนะครับเป็นสีแดง วิ่งผ่านอันไหนบ้างนะครับ ก็จะเริ่มจากบวกลบบวกลบบวกลบตัวนี้มาจากทฤษฎีมันนะแล้วก็ค่าขนส่งมันคือ13บวก13ลบ6บวก4แล้วก็ลบ6นะครับวิธีการนี้นะครับก็จะให้ง่ายสำหรับเราที่บางคนไม่ค่อยเก่งคำนวณนะคิดค้นได้จากมาสอนที่นี่แหละนะครับทำไงให้มันง่ายที่สุดนะครับ บวกลบบวกลบอยู่ด้วยกันนะครับอันแรกบวก13วิ่งมาที่ลบ6แล้วบวกขึ้นบรรทัดใหม่แล้วกันจะได้ง่ายนะครับบวก4ปั๊บแล้วก็ลบ6บวกอยู่กับบวก13บวก4ได้บวก17นี่จะต้องงงลบ12มาจากไหนมาจากลบ6บวกกับลบ6คิดอย่างนี้เลยง่ายๆเลยเอา2อันมารวมกันแล้วใส่เครื่องหมายเหมือนเดิมจะได้ไม่งงสุดท้ายมาดูบรรทัดนี้นะครับบวก17กับลบ12เหลือเท่าไหร่เหลือบวก5โอเคนะบวก5ใส่เครื่องหมายยิ้มโอเคผ่านเราเป็นบวกผ่านโอเค อันที่2นะครับมาดูใหม่ อันที่2มาดูใหม่เป็นไง วิ่งไหนได้บ้างวิ่งนี่วิ่งนี่วิ่งนี่นะครับบวก6ลบ5บวก6แล้วก็ลบ4บวก6ลบ5บวก6แล้วก็ลบ4อันนี้มาเป็นบวก12อันนี้เป็นลบ9 12ลบ9ได้3ยิ้มไว้นะครับอันสุดท้ายอีก2อันถ้า2อันบวกหมดจบนะครับ อันที่3วิ่งนี่วิ่งนี่วิ่งนี่นะครับบวก9ลบ8บวก6ลบ4นะครับ ก็บวก9ลบ8แล้วก็บวก6ลบ4ก็บวก15กับลบ12เหลือบวก3ยิ้มอีกทีหนึ่งถ้านี้จบคือจบเลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับ วิ่งทางไหนดีวิ่งทางนี้ใกล้สุดจึ๊บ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 นะครับบวก5ลบ4ดูนะเลข4ไปไหนบ้าง ลบบวก6แล้วก็ลบ4เป็นบวก11ลบ8บวกหมดตารางนี้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับวิธีการนะครับอันนี้จะยิ้มไว้ก่อนยิ้มแห่จบแล้วไม่ได้กินเราโลกนะครับเทอมนี้นะครับไม่มี F แน่นอนนะครับ ปั๊บเขาให้พอถัดมาต้นทุนก็ดูตัวนี้นะครับที่เราใช้เอาที่มีตัวเลขตัวนี้คูณกันนะครับ5คูณ300บวก8คูณ200บวก6คูณ200บวก4คูณ300บวก6คูณ400แล้วก็บวก4คูณ100เป็นต้นทุนประมาณ 8,300 อันนี้คือเราเริ่มแล้วเราจบตารางง่ายเพราะว่าเราเริ่มที่คำตอบเบื้องต้นมันยากก็คือวิธีแวมหรือโวเกลนะครับถัดมาถ้าเราจะลองวิธีอื่นอันนี้เป็นตาราง North West ผมลองทำ North West ให้ดูนะก็4กับ 1,100 เลือกเอาแล้วก็ไล่เป็น North West มานะครับมันก็จะง่ายถ้าทำอย่างนี้มาก็เต็ม20ก็ไปก่อนเลยนะครับ8แล้วทำต่อเดี๋ยวดูนะมันยากหรือง่ายนะครับโจทย์ข้อเดียวกันนี่แหละนะครับเราก็จะได้ตารางเบื้องต้นมาแล้วก็ลองวิ่งดูโอ้วิ่งไปไงครับวิ่งซะยาวเลยแล้วเป็นไงยากนะครับก็จะดูไปมันยากแค่ไหนตารางแรก400เท่านี้เท่านี้เท่านี้เริ่มจากอันไหนก็เริ่มจากตัวที่เป็นไงครับช่องที่ว่างก่อนช่องนี้ว่างวิ่งไปไหนบ้างนี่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 บวก4ลบ5บวก4ลบ6บวก4ลบ5บวก4ลบ6บวกเป็นบวก8ลบ11ลบ3รู้แล้วชะตากรรมเป็นไงครับวนแน่ๆไม่ต้องกลัววนแน่ๆเอามาช่องนี้2ต่อ2วิ่งไหนวิ่งรอบนี้นะครับบวก6ลบ13แล้วก็บวก6แล้วก็ลบ4วิธีการง่ายๆในช่องนี้ค่าขนส่งมันเยอะยังไงช่องนี้มันต้องไม่มีตัวเลขครับดูง่ายๆคุณต้องกำจัดตัวนี้ทิ้งให้หมดเป็นลบ5อีกโอ้โหวันนี้เป็นไงครับ3วิ่งไหน3วิ่งนี่ออกมาเป็นบวก3ยังโอเคหน่อย3 4วิ่งไหน4วิ่งนี่โอ้โหเป็นไงยังเป็นบวกลบ5กับลบ3เอาไหนเอาลบ5แล้วก็วนอีกนะครับช่องนี้วนตรงไหนนี่กับนี่นะครับเห็นไหมบวกลบบวกลบเอาลบที่มันน้อยที่สุดไปลบทั้งหมดทั้ง4ช่องที่เราเดินมาเป็นไงครับลบ200สงสัยถ่ายไม่ได้เห็นมานี่ลบ200บวก200ลบ200บวก200ได้ตารางใหม่มาอีกหนึ่งตารางที่วิ่งไปเมื่อกี้บวกบวก200ลบ200บวก200ลบ200เหลือ0เพราะฉะนั้นไอ้ตารางที่เราตัวนี้ที่เราเคยผ่านมาแล้วเราจะไม่ผ่านมันนะในรอบนี้นะแล้วก็เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งวนอีกรอบหนึ่ง1วิ่งไหนวิ่งยาวเลยป๊าบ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 ได้ลบ8ยิ้มไหมแฮ่ๆทำอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัว 2คราวนี้ก็ท้อแล้ว2ไงครับวิ่งนี่ปาบปาบปาบออกมาเป็นบวก3วิ่งไหนปาบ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 ออกมาเป็นบวกโอเคหมุนตรงนี้อีกนะครับหมุนนี้แปลว่าอะไรครับอันนี้ไม่ต้องทำเพราะอะไรอ่ะทำก็ได้ทำลองดูอ่ะถ้าจากวิ่งก็วิ่งวิ่งไหนวิ่งนี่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 ยังไงก็บวก บวก4ลบ6บวก13ลบ6นะครับยังไงก็ออกมาเป็นบวกเพราะฉะนั้นวิ่งตัวนี้อยู่ดี วิ่งรอบนี้ ปาบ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 อะไรลบครับลบเป็นไงลบอันนี้ ลบ200กับ300ลบเอาหน่อยลบ200นี้ลบ200บวก200ลบ200บวก200ออกมานะครับลบ200บวก200เป็นอย่างนี้ ออกเป็นตารางนี้วนอีกรอบหนึ่งเหนื่อยไหม พูดยังเหนื่อยอะครับผมคิดดูแล้วเขียนได้ขนาดไหน อ่ะวนอีกที วนปาบปาบปาบ1นี่บวก6ลบ5บวก4ลบ5แล้วก็โอ้ บวก4อ่ะมาได้0ออกมาอีกเป็น0อีกมาสุดท้ายนี่โอ้ออกมาเป็นลบอีก เว้เป็นไงครับทำอีกรอบหนึ่ง บวกเอาดูลบ2ตัวลบลบลบแล้วก็ปรับตารางใหม่ ปรับเสร็จโอเคทำอีกรอบที่วนไปแล้วไม่ต้องวนนะอันนี้ลงเลยไม่ต้องวนวนอีก1 1 1 1อันนี้2 2 2แล้วก็3 3 3 3ออกมาเป็นบวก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 จบแค่นี้แหละ ทำกี่รอบเนี่ยจำไม่ได้ละ3-4รอบถ้าใช้ North West อ่ะ คุณก็คิดดูว่าคุณจะลำบากตอนแรกหรือว่าจะลำบากตอนหลังนะครับผมว่าลำบากตอนแรกนี่ง่ายกว่านะครับ ก็ จบแล้วนะครับก็เทอมนี้ก็ขอขอบคุณนักศึกษาที่ตั้งใจเรียนนะครับที่มานั่งทนเรียนกับผมอาจจะ มีขาดบ้างมีหยุดบ้างนะติดประชุมติดอะไรก็ คิดว่าสอนทันนะก็ถ้าไม่ทันก็มาดูตรงนี้ทบทวนนะก็ขอบคุณมากนะครับก็ถ้ามีอะไรติชมก็ติชมมาเพื่อที่จะไปปรับปรุงให้กับรุ่นน้องนะรุ่นน้องนะครับจะได้อาจจะได้มีวิดีโอที่ดีขึ้นนะครับก็ขอให้อยากโชคดีในการสอบขอบคุณมากครับไม่มีผีนะเฮ้